นี่ค่ะช็อกโกแลตซอส ใช้แค่นมจืดนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ คนประมาณ 50 นาทีนะคะ ความหวานเนี่ยแล้วแต่ละค่ะ จะชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ คนต่อไปให้มันเหนียวนะคะ ประมาณ 50 นาทีค่ะ ก็เป็นช็อกโกแลตอร่อยๆไปกิน นี่ค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เริ่มเหนียวติดขอบแล้วนะคะ ให้คนเรื่อยๆ คนบ่อยๆนะคะ ขั้นต่ำนะคะ 50 นาทีนะคะ จะเป็นออกมาเป็นช็อกโกแลตแสนอร่อย นี่ค่ะวิธีการนวดแป้งนะคะ ตำปาท่องโก๋นะคะ อันนี้ พ่อบ้านเรานะคะ ทำครั้งที่3 จะออกมาเป็นยังไง ครั้งที่1ก็ ครั้งที่2ก็ ทิ้งนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่3 แล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นการนวดแป้งปาท่องโก๋นะคะ เราพักแป้งไว้แค่2ชั่วโมงนะคะ คือแบบว่าอยากกินนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ให้อร่อยเลย เนื้อข้างในแบบกรอบๆพองๆนะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะคะ อันนี้เราก็ทิ้งไว้2ชั่วโมง แล้วก็เอามานวดนะคะ แล้วเราก็จะมาขึ้นรูป แล้วก็ลงกระทะทอดกันจ้ะ สวัสดีค่ะ พอเราตัดได้รูปประมาณนี้นะคะ เราก็ ยกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ทาด้วยน้ำเปล่านะคะ 1ข้าง แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาประกบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ ประกบนะคะ เดี๋ยวเอาไปทอดเราก็จะดึง นะคะ นี่ค่ะ ไม่ใส่ อะไรนะคะ เขาเรียก ไม่ได้ ติดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ง่ายๆ นี่ค่ะ ไปทอดเราก็จะดึง พระเอกนะคะ เป็นคนทำ วันนี้แม่บ้านไม่ได้โชว์ฝีมือค่ะ นี่ค่ะ เราก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ มันก็จะติดกันประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกันค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่เห็นไหมคะ นี่จะประมาณนี้ แล้วมาดูตามมาดูวิธีการทอดกันเลยค่ะว่าทำยังไง นี่ค่ะนี่เราที่เราทำไว้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแป้งเป็นปาท่องโก๋ที่เราขึ้นรูปไว้เรียบร้อยนะคะ เตรียมลงกระทะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะมาสอนวิธีทำนะคะ ว่าใส่อะไรลงไปบ้างง่ายมากทำเป็นแน่นอนค่ะ จะมาดึงนะคะ ดึงประมาณนี้นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ดึงประมาณนี้นะคะ อุ๊ย
นะคะเพื่อนๆเราได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็เอาลงไปในกระทะ เราดึงนะคะ มันจะลงประมาณนี้นะคะ ดึงค่ะ ประมาณนี้ นะคะ
Ja, nej.
นี่ค่ะ
Åh.
เย้ Do it! Lite bättre! Oh my god!
มีการประทุษร้ายกัน ที่จริงมันต้องใส่น้ำมันเยอะกว่านี้นะคะ แต่ทีนี้ว่าน้ำมันของเรามันเหลือแค่นิดเดียวก็เลยใช้แค่นี้นะคะ พ่อบ้านฉันเก่งนะคะ นางเป็นคนทำแป้งเอง เป็นไงคะท่านผู้ชม สีสันน่ารับประทานไหมคะ ปาท่องโก๋นะคะ พ่อบ้านของดิฉันเป็นคนลงมือนะคะ ทำแป้งเองนะคะ ส่วนดิฉันวันนี้เป็นลูกมือค่ะ